ผลงานวันนี้นะครับ มาเป็นเกษตรกรแล้ว เพาะเมล็ด ทำกันแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มาแล้วครับ ข่า ขุดหน่อมาปลูก มะยม ตะไคร้ กล้วย ก็ไม่รู้ว่า ทำกันแบบนี้หรือเปล่า มาแบบมือใหม่เลยสมัครเล่น หมักหญ้าด้วย หญ้าที่ขุดทิ้ง เอามาหมัก ทำเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่ง เศษไม้ เศษอาหาร ลองดูสักเดือน เผื่อจะรุ่ง อันนี้ เพาะเม็ดเอ่อมะเขือนะครับ อันนี้ถั่วพู กะว่าจะให้เลื้อยขึ้นนี่ไปเลย เลื้อยขึ้นรั้วขึ้นเสาไปเลย ทำแบบง่ายๆ อันนี้ยังไม่รู้ผล เพิ่งจะทำได้ประมาณ คือเอาเมล็ด แช่น้ำแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณคืนหนึ่งครับ ก็เห็นเหมือน เป็นรากเขางอกอะครับ ก็มาหยอดใส่หลุม พรวนดิน โอ้โห ดินแข็งมาก พอโดนน้ำแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ก็พยายามคัดเอาหิน เอาหญ้าออก กว่าจะออกเป็นรูปนี้ได้ อันนี้กำลังเพิ่งจะขุดเตรียมจะปลูกแล้ว โอ้กว่าจะได้แปลงหนึ่งครับ เข้าใจชีวิตเกษตรกรเลย อ่า ที่ปลูกผมเพียบ เดี๋ยวจะปลูกให้เต็มบ้านเลย ปลูกให้เต็มพื้นที่ อ้าว ลองดูสักตั้ง ลองดูสักตั้ง